ครับพี่น้อง ผมลุงกีครับพี่น้อง ลุงกีมีโชค มื้อนี้สิเลาะเบิ่งตามคอกนานี่ครับ หม่องสิไปใส่บ่วงครับพี่น้อง เบิ่งคองหนูพี่น้อง ใส่บ่วงหนูเบิ่ง มันมีคองบ่ แต่เก่าก็ใส่แถวนี้ล่ะ แต่ว่าปีนี้ใส่ตั้งแต่หัวปีเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง บ่ทันได้มาเลาะใส่เบิ่งอีก หนูใหญ่ อันตรายเด้อพี่น้อง หนูใหญ่นี่มันขวดแต่กันแท้พี่น้อง นี่คอง นี่มันก็มีอยู่เลยพี่น้อง นี่คองแปนอยู่นี่ คองหนูอยู่เด้นี่ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ ถือว่าบ่วงมาใส่อยู่ เลาะเบิ่งซะก่อน เลาะไว้ มันก็แปนอยู่ เป็นคองอยู่นี่ มันยังมีเที่ยวอยู่ นี่มันคองหยังล่ะ คองหนูหรือคองจำพอนเนาะนี่ เป็นแปนนี่พี่น้อง ท่านได้มาทดลองใส่เบิ่ง ใส่งวดก่อนนี่ได้อยู่พี่น้อง ได้ตัวหนึ่งอยู่แถวนี่ เบิ่งแถวนี่ มันสิอยู่ทางในๆ จังซี่นะพี่น้อง อยู่เทิงจังซั่น โอ้ มีคองอยู่พี่น้อง แนมเข้าไปทางใดเป็นคองอยู่ มันมีคองอยู่ มีอยู่ มีอยู่ มีคองมันอยู่ โอ้ มันก็เป็นคองอยู่นี่ ยังเที่ยวอยู่นี่ เป็นแปนนี่พี่น้อง เบิ่งติ มันแปนเข้าไปทางพุ้น มันมีคองนี่อยู่ แต่เก่าปีกายนี่ตัดพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ตัด ก็เลยหก มันจะเที่ยวแปนอยู่นี่ เที่ยวแปนอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้ทดลองใส่เบิ่งอยู่ ที่มันถืกเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งไว้ซื่อๆ นี่ละ บ่ทันได้ใส่ดอกมื้อนี้พี่น้อง ซุก่อนนี่ได้นกกดอยู่นี่นี่ นี่หางนกกดนี่ มันถืกบ่วงพี่น้องเอ้ยนี่ ถืกอยู่นี่ล่ะ นกกดจังได๋จังถืกบ่วงจังวะ นี่ใส่อยู่นี่ นี่ ขนมันแตกแตนอยู่นี่ ได้อยู่นี่นกกดนี่ โอ้ มันยังเขี้ยวอีกอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ มันเป็นแปนอยู่ สิได้ใส่อยู่ อ่ะ มื้ออื่นจะมาใส่ มื้อนี้บ่ได้ใส่ดอกพี่น้อง มันค่ำแน่ล่ะ มื้ออื่นจะมาใส่เนาะ มา มันหมานนำกัน ถือว่ามันหมานอีกพี่น้อง